สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำโบจิ๋วนะคะ จากริบบิ้นผ้าเนื้อทรายเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจ้า ได้แล้วนะคะ อันนี้คือริบบิ้นผ้า วันนี้ทำสีเงินนะคะ พอดีสีทองเหลือเยอะ อ่ะ ให้จับแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เอาด้านบนไว้ข้างล่าง ให้เอาด้านขวาไว้ข้างบนนะคะ หมุนแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะแบบนี้ จับตรงกลางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆขยับทั้งสองด้านนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึง จากนั้นก็จัดอีกรอบหนึ่ง เอาจนเราแบบได้ขนาดที่เราพอใจเนาะ นี่ แล้วก็ดึง ดึงให้แน่นนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะใช้ลักษณะกลมๆแบบนี้เนาะ ไม้ตะเกียบก็ได้นะคะ ไม้ตะเกียบก็ได้เนาะ ใครยังได้ขนาดไม่พอใจก็ดึงจัดอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ดึงแบบนี้นะคะ เมื่อเราคิดว่าแน่นแล้วเนาะ แล้วก็หูกระต่ายเท่ากันแล้ว ก็ปล่อยนะคะ เราจะได้โบลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ตัดแต่งเลยนะคะ ชอบยาวชอบสั้นแล้วแต่เลยนะคะ อันนี้จะเอาประมาณนี้พอเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า โบจิ๋วง่าย ไม่ถึงสามนาทีเลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ